เช็คปอดด้วยการกั้นหายใจ10 วินาทีครับถ้าเรากั้นหายใจได้ไม่มีติดขัดอึดอัดแสดงว่าเรายังไม่เป็น
ปลอมครับ
ไม่แต่ตอนที่ได้รับอันเนี้ยก็แอบลองอยู่นะ
อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นข่าวปลอมครับ
การกั้นหายใจแล้วบอกว่าไม่มีอาการติดขัดเลยมันไม่ได้สื่ออะไรนะครับหรือแม้แต่ใครติดขัดแล้วไอจามขึ้นมาคุณอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้วิธีดีที่สุดก็คือต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ต้องตรวจวิเคราะห์จริงๆครับ
กลั้วคอด้วยน้ำอุ่นผสมเกลือช่วยฆ่าเชื้อโควิด -19
ปลอมครับ อีกแล้วครับ เขาอ้างว่าถ้าเกิดกลั้วแล้วใช่ไหมครับแล้วทำให้เชื้อที่อยู่ในคอเนี่ยก็ลงกระเพาะไปเลยไงฆ่าเชื้อตายไปเลยแต่เบสิกครับในคอเรามันมี2หลอดนะครับ มันมีหลอดอาหารแล้วก็หลอดลม
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดจะบอกว่าเรามีเชื้อที่คอแล้วกลั้วลงหลอดอาหารลงกระเพาะได้แต่ที่หลอดลมล่ะครับการหายใจเข้าทางจมูกไปทางหลอดลมไปทางขั้วปอดก็ยังเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งการอนามัยโลกเองก็ว่าการกลั้วคอนี้ไม่ช่วยครับ
ตรงนี้คือการเพิ่มประสิทธิภาพครับคูณ2นะฮะใส่หน้ากากด้วยฉีดแอลกอฮอล์ด้วย
เป็นข่าวปลอมไปแล้วครับ
ครับ
เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูการทดลองครับในข่าวบอกว่าฉีดแอลกอฮอล์เนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งพี่หอยเนี่ยเขายังคาใจ
ยังคาใจฮะ
ครับทีนี้ก็จะให้พี่หอยทำถุงไว้นะครับ
ครับได้ครับ
ครับผมก็เทน้ำลงไปนะครับ โอเคนะครับ
เห็นไหมจ๊ะ
ตอนนี้ข้างในก็มีน้ำอยู่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่ไม่มีน้ำหยดไม่มีน้ำหยดครับ
ดึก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  ไม่มีฮะ
สังเกตว่านี่คือประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันเรื่องของน้ำที่ซึมผ่านเช่นละอองน้ำลายได้นะครับแม้แต่น้ำเทไปยังไม่ออกเลยนะครับ
ครับ ไม่
แต่ทีนี้เราจะลองดูซิว่าถ้าเราฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยประสิทธิภาพดีขึ้นไหมอย่างที่เป็นข่าวนะครับอันนี้ผมก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับนะที่เรามีกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ฉีดเอาให้ชุ่มเลยนะครับปึ๊บฉีดไป
ครับ จ้า
อุ้ยยิ่งเยอะยิ่งปลอดภัยพี่หอย
ฉีดทั้งอันเลยเหรอสายด้วยไหมสายฉีดสายด้วยเผื่อติดหู
โอ้โหก็แล้วแต่ครับ
ครับผม
พี่หอถือนะครับ
ถือครับได้ครับ
นะครับ ใต้ฐานนะครับ
นี่ฮะ
โอ
อ้าว้
เฮ้ย
ไหลเลยอ่ะ
ปฏิโท
อันนี้เพิ่มประสิทธิภาพ
อันเนี้ยเหมือนไม่ได้ใส่เลย
พี่อันนี้ดีเลย
ทำไมฮะทำไมถึงมีผล
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับการใช้สารละลายต่างๆอย่างเช่นเรื่องของสารแอลกอฮอล์เนี่ยครับทำให้โครงสร้างมันเปลี่ยนประสิทธิภาพไป
อืม
ครับ
ช่องว่างระหว่างเส้นใยมันกว้างขึ้นแล้วน้ำก็ผ่านได้นะครับฉะนั้นจริงๆไม่แนะนำกลายเป็นลดประสิทธิภาพมันลงไปครับ
ครับ อือฮึ พังเลยอันนี้พังเลย
ครับ สรุปชัดเจนมากว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อที่ผิด
ครับ ผิดฮะ
เป็นข่าวปลอมนะครับ
ความเสี่ยงในการติดโรคเท่าเทียมกันหมดตอนนี้คนตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปเพราะว่าอัตราการตายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับรวมทั้งคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ว่าเช่นเป็นโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
โรคหัวใจโรคความดันเบาหวานซึ่งน่าแปลกใจมากเลยแต่ว่าเข้ามาเกี่ยวด้วยกลุ่มนี้เราต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อ
เบาหวาน